คุณผู้ชมเห็นเราสองคนอย่าคิดนะว่าคุณต้นกล้าไม่มา เขามาค่ะแต่ว่าเขาอยู่ที่พัทลุงนู่นเนี่ย
มา ค่ะ
บอกว่าจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบทะเลสาบลำปำ
อืม
เห็นบอกว่าตื่นตั้งแต่ตี 3จะไปหากุ้งก้ามกรามแต่ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า
โอ้ นั่นน่ะสิ
ติดตามในช่วงกล้าลองกล้าลุยเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราขอพาคุณผู้ชมทุกท่านลงใต้มาที่ทะเลสาบลำปำทะเลสาบที่มีพื้นที่ติดกันระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลาทำให้มีทั้งแม่น้ำและคลองหลายสายที่ไหลเข้าสู่ทะเลสาบแห่งนี้ ส่งผลให้ทรัพยากรใต้น้ำค่อนข้างสมบูรณ์อย่างมาก ถ้าจำกันได้เรามาถ่ายทำหลากหลายอาชีพไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งอาชีพของวันนี้เป็นวิถีชาวบ้านออกมาทอดแหหากุ้งก้ามกราม ซึ่งเวลาของการทำงานจะเริ่มต้นตั้งแต่ตี 2ตี 3ครับ
เราจะออกไปหากุ้งก้ามกรามกันนะครับ ก็ชาวบ้านนี่ออกกันไปนานแล้วนะครับ แล้วก็เยอะเลย แต่ว่า เรือที่เราจะขึ้นเนี่ยฮะ คลื่นลมสงบเนาะ สบาย มา
วันนี้เราออกเดินทางนั่งเรือไปพร้อมกับนาคล้อยแก้วภักดี ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และพี่หมูคนขยันคนเดิม นั่งเรือจากหมู่บ้านในตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง กันแบบมืดๆแบบนี้เลยครับ อุปกรณ์หลักสำหรับการออกมาหากุ้งก้ามกรามที่ขาดไม่ได้ก็คือแห และยังมีเหยื่อล่อกุ้ง โดยทำมาจากมะพร้าวห้าว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มัดติดกับทุ่นที่ทำด้วยโฟม ให้สามารถลอยในน้ำได้ เราใช้เวลานั่งเรือฝ่าคลื่นมาได้สักพักใหญ่ๆ ก็มาถึงจุดวางทุ่นแล้วครับ
เรานั่งเรือมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมตรงจุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่น้ำเนี่ยเดินก็คือว่ามันจะมีคลื่นหน่อยใช่ไหมครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะมีกุ้งอยู่เยอะนะครับ เนี่ยครับง่ายๆเลยเขาก็ใช้ทุ่น โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการที่จะหากุ้งก้ามกรามกันนะครับ
งานนี้ผมเองขอเป็นผู้ช่วยวางทุ่นอีกแรง การวางทุ่นนั้นต้องกะระยะห่างของแต่ละจุดให้ดี ไม่ให้ใกล้เกินไปหรือห่างกันมากเกินไป วันนี้เราจะวางไว้ไม่ต่ำกว่า 30 จุดได้นะครับ
เวลาปล่อยตัวทุ่นอันนี้เนี่ยจะต้องกะระยะหน่อยนะครับ ไม่ชิดกันเกินไป ได้นะไปนะ
หลังจากที่วางเสร็จแล้ว จากนี้ก็จะรอเวลากะให้กุ้งเริ่มมากินเหยื่อล่อ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก ผมเองรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่ที่แน่ๆ มองไม่เห็นทุ่นเลยนะครับ เพราะมันมืดมาก
น้ำตรงนี้เนี่ยน่าจะลึกไม่เกิน2 เมตรเนาะ ลึกไม่เกิน2 เมตรนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเชือกที่เขามัดมะพร้าวที่เป็นเนี่ยฮะเอาเป็นเหยื่อแบบนี้เนี่ยมันก็จะยาวประมาณสักเมตรครึ่งได้2 เมตรแหละฮะยาวประมาณ2 เมตรก็คือน่าจะพอดีกับพื้นดินเพื่อที่จะล่อให้กุ้งเนี่ยมากินอีกทีนึงนะครับคือตอนนี้มองไม่เห็นเลยว่าทุ่นของเราอยู่ตรงไหน ดูก่อน มันมืดมากฮะ
ระหว่างที่รอเราก็วิทน้ำในเรือไปพลางๆ สักพักหนึ่งพี่หมูก็ให้สัญญาณว่ากุ้งเริ่มมากินเหยื่อแล้วครับ
นั่นแหละหลักหลัก
หนักแล้วเหรอครับ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นเหนื่อยออกมาหลักออกมา
ตรงนู้นเหรอฮะ นี่หลุมนี่อ๋อ โอ้โห เขาบอกว่าตอนนี้นี่คือกุ้งมันมาแล้วนะครับมาลากแล้วโอเค ได้เวลาแล้วครับ
ลักษณะของทุ่นคือจะเหมือนถูกดึงหรือลากไปเรื่อยๆแบบนี้ แปลว่ากุ้งกำลังมากินและลากเหยื่ออยู่นะครับ
ปุ๊บโอ้ย
การทอดแหท่ามกลางความมืดต้องใช้ทักษะสูงเหมือนกันนะครับ ต้องกะให้ตรงกับเหยื่อและระวังลื่นตกจากหัวเรืออีกด้วย ซึ่งทุกครั้งที่ทอดแหลงไปบอกได้เลยไม่เคยมีพลาดได้กุ้งทุกครั้งครับ
อยู่เปล่าอยู่เปล่าอยู่เปล่าโอ้นี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่หลุดนะ โอเคนี่ฮะ ตัวไม่ใหญ่มาก
ดูเหมือนจะเป็นงานง่ายๆไม่ได้ยากอะไร แต่ที่เห็นนี้ราคาของกุ้งก้ามกรามขนาด 15-17 ตัว น้ำหนักรวมได้ 1 กิโลกรัม จะขายอยู่ที่ 350 บาท ซึ่งถ้าเป็นตัวโตกว่านี้ก็จะขยับมาที่ 450 บาท หรือ 550 บาท ต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ คืนนี้เราทอดแหหากุ้งก้ามกรามจากมืดค่ำจนตอนนี้ฟ้าสางแล้วครับ คราวนี้ผมเองขอเป็นผู้ช่วยต่อบอกเลยเก๊ๆกังๆมาก
ได้ครับ ตรงนี้เลยนะ
เอาเลย
ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยอีกนี่ฮะใกล้อีกนี่ใกล้อีกนี่
เอาเลยเลยเหลืออยู่ฝั่งนี้
เอาละฮะ 1 2
นี่แหละครับติดหัวเรือบ้างติดข้างเรือบ้างถือว่าเป็นมือใหม่คงต้องไปฝึกอีกนานแต่ใครจะคาดคิดเลยครับว่าได้กุ้งกับเขาด้วยน่าจะเป็นเพราะที่นี่กุ้งก้ามกรามมีเยอะครับ
หุย
ได้ใช่ไหมโอ้โหสำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับ
โอ้โห ความพยายามครั้งที่3
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
ได้2ตัวเลยครับได้ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งโอเคมา ครับ มาเดี๋ยวโชว์ก่อน โอ้โหบอกเลยครับ ความพยายามของผมสำเร็จแล้ว โอเค
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ได้ครับ
วันนี้เราได้กุ้งเยอะพอสมควรขอตัวเอาไปขายต่อก่อนนะครับนเรศปาทานถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูงแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ
ไปขายจริงหรือเปล่าคุณต้นกล้าไม่ใช่อยู่ในท้องต้นกล้าหมดแล้วของโปรดต้นกล้าเลยรู้เลยเนี่ย
ค่ะ
<laughs>